หลายที่เนี่ยแม้กระทั่งธนาคารแห่งประเทศไทยแม้กระทั่ง สถานที่ที่
ก็คือเป็นวังวังเก่าหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ
สวนสุนันทาวังสวนสุนันทา
อืม
สวนดุสิตที่พระราชทานให้กับมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและสวนดุสิต
ครับ
ซึ่งอยู่ข้างวังนะครับนี่ก็เป็นเป็นถ้านับเป็นมูลค่าก็ไม่รู้กี่แสนล้านแล้วนะครับ
ครับ
ยังไม่รวมอีกเยอะเลยนะครับที่ท่านพระราชทาน ให้กับเอาเอาชานเมืองอย่าง สวนสัตว์ดุสิตที่ย้ายไป
ครับ
ก็จะเอาสวนสัตว์ดุสิตเนี่ยมาทำโรงพยาบาล
ครับ
ที่สนามม้านางเลิ้งซึ่ง เป็นที่แข่งม้าเป็นอบายมุขเนี่ยความจริงผมเนี่ยเป็นคนต่อต้านมากเลยว่ามันควรมีสนามม้าสักแห่งเดียวพอตอนนี้ก็เหลืออังรีดูนังแล้ว
ครับ ครับ
อีกแห่งเนี่ยเขาเขาก็ทุบทิ้งแล้วจะทำอะไรทำเป็นลานของ เอ่อของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
แล้วเป็นสวนสาธารณะแล้วก็จะมี
ครับ
Hall of Fame มีพระราชประวัติและโครงการพระราชดำริอยู่ที่นั่น
จะมีพระบรมราชานุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าประดิษฐานที่นั่น
ใช่ครับ
เหมือนกับที่ลานพระรูปทรงม้าที่ประดิษฐานล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ใช่ครับแล้วมันใหญ่ขนาดที่ทำเป็นสวนสาธารณะมีที่
อ่า
สวยงามมากนะตามแผนที่เคยเห็นนะครับก็ก็เรียนว่าทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ที่กลับมาเนี่ยเป็นการจัดระเบียบให้ถูกต้อง
ครับ อืม
นะครับแล้วไม่ใช่เรื่องที่มากล่าวหามดเท็จนะครับบอกว่าเนี่ยเป็นการยึดกลับไป ท่านยึด ไม่ใช่กฎหมายมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ผิดให้กลับเป็นที่ถูก
ครับ
แล้วก็ทรงใช้ พระราชวินิจฉัยว่าอะไรที่มันอยู่ผิดที่ผิดทาง
ถึงใช้ว่าจัดระเบียบ
ใช่ครับท่านจัดระเบียบจริงๆครับ
อ่า พระราชบัญญัติจัดระเบียบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
แล้วจัดระเบียบที่ ใช่จัดระเบียบที่ถูกอย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยวังปารุษที่เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการตำรวจนครบาลน่ะอยู่มาโดยผิดผิดถ้าพูดถึงผิดกฎหมายก็ผิดมานานแล้ว
อ่า ซึ่งซึ่งพระองค์ท่านก็พระราชทาน
ให้เลย
ให้แล้วนี่ล่าสุดเนี้นะฮะ
ให้ไปเลย
ให้เลย
เออให้ไปเลยตามจริง
วังปารุษให้
อ่าสวนสุนันทาให้
ครับ
สวนดุสิตให้
ราชวินิต
โรงเรียนราชวินิตให้
ครับ
แล้วมีอีกเยอะเลยนะครับความจริงเนี่ยจำไม่ได้หมดเลยนะครับรวมถึงเงินที่ได้มาดอกผลที่เมื่อกี้ผมพูดถึงได้มาจาก เอส ซี บี
ครับ
ได้มาจากปูนใหญ่ได้มาจากหลายอันที่เงินส่วนพระองค์นะสยามไบโอไซน์
ครับ
ที่กำลังทำวัคซีนให้เราเนี่ย
ทำวัคซีนครับ
เงินในหลวงรัชกาลที่เก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นเลย
ที่ท่านลงทุนไว้นะ
ใช่ครับ
อ่า
แม้กระทั่งโกลเด้นเพรสได้ได้
ครับ
ก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำไว้แล้วเหล่านี้ท่านได้มีเงินทองก็เหมือนกับรัชกาลที่สามได้เงินทองส่วนหนึ่งก็เก็บไว้บอกเอาไว้ไถ่ไถ่ประเทศ
อืม ครับ
ส่วนหนึ่งเอามาบูรณะสร้างประเทศแล้วท่านก็ ทำตอนนี้ก็คือพระราชทานให้กับอย่างผมยกตัวอย่างตอนที่เกิดโควิด เครื่องสำหรับช่วยหายใจซึ่งเป็นเครื่องขนาดประมาณราคา สามสี่ แสนเนี่ยนะครับ
ครับ
สั่งซื้อจากทั่วโลกไม่ได้เลย เยอรมันเนี่ยรับปากจะขายให้หนึ่งร้อยเครื่องแต่พอเยอรมันเกิดโควิดเองแล้ว
ครับ
รัฐสภาเยอรมันไม่ขายให้ พระองค์ท่านก็ให้ไปเอาที่สหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาเขาไม่เชื่อเรื่องโควิดก็เลยขายให้มาก็เลยเอามามอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยในประเทศไทย
ครับ <laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเงินเยอะมากเลยนะครับผมผมเรียนไม่รวมถึงรถเคลื่อนที่ตรวจโควิด
อืม ครับ
อันนี้ก็เงินส่วนพระองค์นะครับแล้วหลายอันเนี่ยที่ผมทราบ
เงินส่วนพระองค์คือได้จากกิจการที่ในการบริหารจัดการทรัพย์ส่วนพระองค์
ใช่ครับ
แล้วก็การทำธุรกิจ
อีกอันหนึ่งก็ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือทำธุรกิจที่เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เดิมอะไทยพาณิชย์
ครับ
ปูนซีเมนต์ไทยและบริษัทอื่นๆที่มีกำไรเนี่ยดอกผลที่ได้กำไรมาเนี่ยท่านก็เอามาใช้
อืม ครับ
โครงการพระราชดำริไปต้องถามองคมนตรีที่เดินทางทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ไปดูมหาลัยราชภัฏทั้งหมดในการพัฒนานะครับไปดูเรื่องห้วยหนองคลองบึงรวมถึงโครงการพระราชดำริที่อย่างอาจารย์ยักษ์ไปทำใครจะทำทำเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเงินส่วนพระองค์เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงไม่ใช่นักประชาสัมพันธ์ท่านก็เลยไม่ก็พวกนี้ก็เลยเอามาโจมตีแล้วก็บิดเบือนง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ก็ดีใจที่คุณถนอมชวนผมมาออกเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยที่เราเองก็อาจจะไม่รู้
ครับ